กฏแห่งกรรม เรื่อง เติมเต็มชีวิตด้วยความดี ที่เมืองกวางโจวในประเทศจีน มีวัดแห่งหนึ่งเก่าแก่มาก อายุไม่น้อยกว่า 1,500 ปี มีนักท่องเที่ยวที่ไปกวางโจวมักจะแวะไปเยี่ยมเยียนที่วัดนี้ด้วย เพราะเป็นวัดที่สำคัญ ไม่ใช่แค่เก่าแก่อย่างเดียวเท่านั้น แต่มีตำนานเกี่ยวกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งของพระพุทธศาสนาในประเทศจีน ท่านก็คือ ท่านเว่ยหลาง ท่านเป็นสังฆปรินายกองค์ที่ 6 ของพุทธศาสนานิกายฉาน ซึ่งตอนหลังนิกายนี้กลายเป็นเซนในประเทศญี่ปุ่น ท่านเว่ยหลางเป็นพระที่มีผู้นับถือนิกายฉานหรือว่าเซนให้ความเคารพนับถือมาก ไม่ว่าจะประเทศจีนหรือประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่องทั้งที่อ่านหนังสือไม่ออก แต่ก็รู้ธรรมะตั้งแต่อายุ 20 ปี จากการได้ฟังสนทนาสาธยายพระสูตร แล้วท่านก็พิจารณาตามจนบรรลุธรรมตั้งแต่เป็นฆราวาส แต่ตอนหลังประสบเหตุเพศภัยจนตัวของท่านต้องหลบลงไปอยู่ทางตอนใต้ แล้วท่านก็ดันด้นมาจนถึงวัดกวงเซี่ยว ตอนนั้นท่านอายุประมาณ 30 กว่าปี ตอนที่ท่านมาถึงวัดกวงเซี่ยว ที่วัดได้มีการจัดงานใหญ่อยู่พอดี คือการแสดงธรรมะของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงมากในช่วงนั้น มีผู้คนมาฟังกันเต็มศาลา จนล้นออกมาถึงข้างนอก ท่านเว่ยหลางได้ยืนฟังอยู่ด้านนอกเช่นกัน ระหว่างที่มีการบรรยายธรรมะอยู่นั้น มีชายคนหนึ่งเหลือบไปเห็นธงที่กำลังปลิวไสว จึงได้บอกกับเพื่อนว่าธงไหว เพื่อนเห็นก็แย้งขึ้นมาว่าไม่ใช่ธงไหว ลมต่างหากที่ไหว แค่นี้เท่านั้นเอง ทั้งสองคนก็เริ่มโต้เถียงกัน ด้วยคำว่าธงไหวหรือว่าลมไหวกันแน่ ปรากฏว่าคนที่อยู่รอบๆเกิดความสนใจ ในคำโต้เถียงเหล่านั้นก็เข้ามาร่วมวงถกเถียงกัน จับกลุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทีแรกๆก็อภิปรายถกเถียงใช้เหตุใช้ผล แต่ตอนหลังๆก็กลายเป็นการโต้เถียง ผู้คนก็เริ่มมีอารมณ์มากขึ้น เสียงก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ในระหว่างที่กำลังถกเถียงกันแบบเอาเป็นเอาตายอยู่นั้น แค่คำว่าธงไหวหรือว่าลมไหวกันแน่ ก็มีเสียงของท่านเว่ยหลางพูดแทรกขึ้นมาว่า ใจของพวกท่านต่างหากล่ะที่ไหว เพียงเท่านี้กลุ่มคนเหล่านี้ก็ได้สติหยุดเถียงกันทันที เพราะท่านเว่ยหลางเตือนให้เขาหันมาดูใจของตัวเอง ตอนนั้นทุกคนพากันสนใจอยู่กับสิ่งนอกตัว หมกมุ่นอยู่กับการจะเอาชนะกัน จนลืมดูใจของตนเอง กำลังเกิดอารมณ์ที่ว่าโมโหหัวเสีย อย่างนี้เรียกว่าลืมตัว แต่พอได้ยินคำพูดของท่านเว่ยหลาง ก็รู้ตัวขึ้นมาทันที เรื่องนี้เป็นเกร็ดหนึ่งของท่านเว่ยหลาง ซึ่งกล่าวขานสืบต่อกันมาราวพันกว่าปีแล้ว จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลายๆคนเกิดความทึ่งในตัวของท่านเว่ยหลาง เห็นว่าท่านไม่ใช่คนธรรมดา ตอนหลังท่านก็ได้บวชเป็นพระที่วัดนี้ ทุกวันนี้ชาวพุทธในประเทศจีนจะพากันมากราบเคารพสักการะท่านเว่ยหลางที่นี่ เจดีย์ที่บรรจุเกศาของท่านก็ยังอยู่ ชาวจีนเขาจะอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุด ทั้งที่ผ่านมาเป็นพันๆปีแล้ว เรื่องเล่าตอนนี้ มีความสำคัญ เพราะเป็นสิ่งเตือนใจพวกเราได้ดีว่า อย่าลืมกลับมาดูใจของตัวเอง ไม่ว่าทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะถกเถียงกัน โต้แย้งกัน อภิปราย ก็ต้องไม่ลืมกลับมาดูใจของตัวเอง มีประโยชน์อะไรที่จะถกเถียงกันว่าธงไหวหรือลมไหว แต่ไม่เห็นความโกรธหรือว่าความหงุดหงิดที่กำลังครองจิตใจของตน หลายคนเถียงไปเถียงมาจนกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้ง สุดท้ายก็แทบจะต่อยตีกัน บางทีก็เถียงกันในเรื่องธรรมะด้วยซ้ำไป แต่สุดท้ายกลับพูดหรือว่าทำสวนทางกับธรรมะ นั่นก็คือด่าทอกัน เกลียดชังกัน หรือว่าโกรธกัน ถึงขั้นจะลงไม้ลงมือก็มี แต่คุยเรื่องธรรมะหรือเรื่องดีๆ ถ้าไม่ดูใจของตนเองก็จะเกิดการเบียดเบียนกันได้ เรียกว่าทำผิดในสิ่งที่ถูก ที่จริงไม่ใช่เฉพาะเรื่องการถกเถียงเท่านั้น จะทำอะไรก็ตาม แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นอาบน้ำถูฟันล้างจาน ก็อย่าลืมดูใจของตัวเองด้วยว่ากำลังคิดฟุ้งปรุงแต่ง หรือว่าลอยไปไหน ไปไกลไหม ถ้าใจไม่คิดอะไรก็ให้มารู้กาย ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในขณะนี้ การปฏิบัติในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าภาวนาหรือกรรมฐานทำได้หลายอย่าง แต่อย่างหนึ่งที่ควรทำเป็นพื้นฐาน นั่นก็คือกลับมารู้กายรู้ใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามที แม้แต่ขณะที่เราฟังธรรมะอยู่นี้ ก็อย่าลืมกลับมารู้กายรู้ใจ ถ้ากายนั่งนิ่งไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ก็แค่รู้เฉยๆ แต่ถ้าใจเผลอพุ่งออกไปข้างนอก ก็ให้รู้แล้วก็กลับมารู้กาย พาจิตกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว กลับมาอยู่กับปัจจุบันเสีย รับรู้คำบรรยายอย่างตั้งอกตั้งใจ เวลาที่สวดมนต์ก็เหมือนกันขณะที่สวดมนต์ก็รู้ว่ากำลังพนมมือ ปากสวดไปก็รู้ แต่ก็อย่าลืมดูใจของตนเองด้วย หากเผลอฟุ้งปรุงแต่งไปก็รู้ ในทำนองเดียวกันเวลากินข้าวหรือสนทนาอยู่กับใคร เราก็ไม่ลืมกายลืมใจหรือรู้กายรู้ใจของตนเอง แม้ว่าสิ่งที่คุยกันสำคัญอย่างไร ก็อย่าปล่อยให้ใจจมอยู่กับเรื่องนั้นๆเพราะการคุยไปคุยมาอาจเกิดความไม่พอใจเวลาคนอื่นมีความเห็นที่แตกต่างกัน คุยไปคุยมา กลายเป็นการทะเลาะกันได้ หรือว่าระหว่างที่ฟังเขาพูดใจก็หวนไปคิดถึงคนนั้นคนนี้เกิดความวิตกกังวลขึ้นมา ตอนนั้น ไม่ได้ฟังว่าเขาพูดอะไรนะ เพราะว่าใจไปอยู่กับลูกก็มีอยู่กับหลานก็มีอยู่กับงานก็มี อย่างนี้เรียกว่าคุยแบบไม่มีสติ ในขณะที่เราสนทนากันใจเราต้องมีสติไปด้วย คือใส่ใจในสิ่งที่เขาพูด แต่ไม่ใช่จดจ่อจนลืมตัวตน ให้กลับมารู้กายรู้ใจอยู่เสมอ การกลับมามองตนหรือกลับมารู้กายรู้ใจเป็นเรื่องสำคัญมาก ไม่ควรปล่อยจิตให้ส่งออกนอกจนกระทั่งลืมตัวตน หรือจนกระทั่งใจกระเพื่อมยินดียินร้ายเพราะสิ่งที่รับรู้ทางตาทางหู หรือสิ่งที่สัมผัสทางกายมากระทบ เวลาเจ็บปวดเวลาเมื่อยก็รู้ว่าปวดเมื่อย แต่ไม่จมอยู่ในความปวดความเมื่อยนั้น ให้กลับมาดูใจอยู่เสมอ ไม่ว่าทำอะไรก็ตาม แต่พูดอย่างนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องไปรับรู้หรือใส่ใจคนอื่น แม้ว่าเราจะมองตนอยู่สม่ำเสมอ แต่การรับรู้สิ่งภายนอกก็สำคัญ เวลาเห็นใครเดือดร้อนก็ใส่ใจช่วยเหลือเขา อย่าไปคิดหรือว่าเข้าใจว่าพอกลับมามองตนเองแล้วไม่ต้องสนใจใครๆ ใครจะเดือดร้อนใครจะลำบากก็ไม่สนใจทั้งนั้น ถ้าทำแบบนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นผู้ที่เห็นแก่ตัวไป การกลับมามองตนกลับมาดูกายดูใจ ไม่ได้ทำให้เราเห็นแก่ตัว ในทางตรงกันข้าม ขณะที่เราหมั่นมองตนอยู่เสมอ เราก็มีความใส่ใจห่วงใยรับรู้ความทุกข์ของผู้คนที่อยู่รอบๆข้าง และพร้อมที่จะช่วยเหลือเขา การช่วยผู้อื่นเป็นการฝึกตนอย่างหนึ่ง ช่วยลดความเห็นแก่ตัวได้ เป็นการกระตุ้นให้เกิดความเมตตากรุณา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อจิตใจเราแน่นอน ในระหว่างที่เราช่วยเหลือผู้คน ก็ไม่ได้ทำอย่างลืมเนื้อลืมตัวหรือช่วยจนเสียศูนย์ไปเลย ให้กลับมาดูใจเราด้วยว่า กำลังเป็นทุกข์ขณะที่ไปช่วยผู้อื่นหรือเปล่า หรือว่ามีความยึดมั่นถือมั่นว่าต้องทำให้ได้ยึดติดในความสำเร็จ ยึดติดในผลลัพธ์หรือเปล่า แต่ว่าในขณะที่เรายังไม่ทันทำอะไร ก็ใช่ว่าจะวางมือเสียแต่ต้น หรือปล่อยปละละเลย การเกื้อกูลผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ มันไม่เพียงช่วยให้ผู้อื่นมีความสุขเท่านั้น ถ้าเราช่วยด้วยจิตใจที่มีเมตตากรุณาอย่างแท้จริง เราก็จะพลอยมีความสุขไปด้วย การช่วยผู้อื่นเป็นการเติมเต็มความสุขในจิตใจของเรา เป็นการฝึกฝนพัฒนาตนได้เหมือนกัน ไม่ว่าคนเราจะมีความพรั่งพร้อมในวัตถุ มีความสุขสบายเพียงใด แต่ถ้าขาดส่วนนี้ไปก็แสดงว่า จิตใจยังพร่องอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเอาวัตถุอะไรมาเติมก็ไม่มีทางเต็มได้ มีหญิงสาวผู้หนึ่ง ร่ำรวยและสวยมาก เธอได้ใส่เสื้อผ้าราคาที่แพงๆ แต่ว่าหน้าตาหม่นหมอง เธอมีความทุกข์ในใจจนต้องไปหาจิตแพทย์ เธอได้เล่าเรื่องของเธอ ว่าเธอไม่มีความสุขเลย รู้สึกว่าชีวิตว่างเปล่าไร้คุณค่า จนเกิดความคิดอยากที่จะทำร้ายตัวตนเอง จิตแพทย์ท่านนั้นแทนที่จะให้ยาเหมือนกับหมอทั่วๆไปให้ เขากลับบอกผู้หญิงท่านนี้ว่า อยากจะให้คุณฟังเรื่องราวของคนคนหนึ่ง คุณสนใจไหม เธอก็ได้พยักหน้าเพื่อแสดงความสนใจออกมา หมอจึงเรียกคุณป้าท่านหนึ่งที่กำลังทำความสะอาดอยู่ บอกว่าคุณป้าช่วยมาเล่าเรื่องของคุณป้าให้คุณผู้หญิงคนนี้ได้ฟังหน่อยสิ คุณป้าจึงวางไม้กวาดที่กำลังถูพื้นอยู่แล้วก็เล่าว่า เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเธอสูญเสียสามี สามีได้เสียชีวิตด้วยโรคมาลาเรีย หลังจากนั้น3 เดือนลูกชายของเขาก็มาเสียชีวิตตามไปอีกเพราะเกิดอุบัติเหตุ เธอไม่เหลือใครแล้ว เธอรู้สึกมีความหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต เธอกินไม่ได้นอนไม่หลับและไม่สามารถยิ้มได้อีกต่อไป แล้ววันหนึ่ง เธอก็คิดถึงการที่จะทำร้ายตัวเอง แต่เย็นวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินกลับจากที่ทำงานของเธอ ก็มีลูกแมวผอมโซตัวหนึ่งได้เดินตามเธอมาจนถึงบ้านของเธอเลยทีเดียว เธอหันไปเห็นว่าข้างนอกมันหนาว น่าสงสารลูกแมวตัวนี้ จึงอุ้มมันเข้ามา แล้วก็ให้มาอยู่ในบ้านด้วย แล้วก็เอานมให้มันกิน แมวได้เลียนมจนหมดจาน มันมีความสุขมากทีเดียว เข้ามานัวเนีย พันแข้งพันขาเธอ เธอเห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ มันเป็นยิ้มแรกของเธอในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา ตอนนั้นเองที่เธอฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าการช่วยเหลือลูกแมวทำให้ฉันยิ้มได้ การช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน ก็น่าจะทำให้ฉันมีความสุขอีกด้วยได้ วันรุ่งขึ้น เธอก็ได้อบขนมปังไปให้เพื่อนบ้านของเธอที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ เพื่อนบ้านมีความสุข เธอก็พลอยมีความสุขตามไปด้วย นับแต่นั้นมาทุกวันเธอพยายามทำในสิ่งดีๆ ให้แก่ผู้อื่น ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าเดือดร้อน เธอรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะเห็นคนอื่นมีความสุข เดี๋ยวนี้เธอกินได้นอนหลับและยิ้มได้ เธอถึงกับบอกว่า คนที่จะมีความสุขเท่าฉัน คงจะมีไม่มากหรอกนะ จากคนที่บอกว่าชีวิตไม่เหลืออะไร จนอยากที่จะทำร้ายตนเอง ตอนนี้กลับมีความสุขมากมาย เธอมีความสุขเพราะอะไร เธอมีความสุขเพราะได้ช่วยให้ผู้อื่นมีความสุขไง การช่วยผู้อื่นเป็นวิธีเยียวยาความโศกเศร้าที่ดีมาก เพราะเมื่อเราลงมือหรือว่าแม้แต่คิดช่วยผู้อื่น แค่นั้นแหละ เมตตากรุณาก็ถูกปลุกขึ้นมาในจิตใจแล้ว เมตตากรุณาเมื่อเกิดขึ้น ก็จะช่วยขับไล่ความเศร้าความโศก ความหดหู่ออกไปจากจิตใจได้ นอกจากนั้น การออกไปช่วยผู้คนที่เดือดร้อนทำให้เราได้คิดว่า คนอื่นที่ลำบากกว่าเรานั้นมีอีกเยอะแยะมากมาย เวลาเรามีความทุกข์ เรามักจะคิดว่าความทุกข์ของฉันมันยิ่งใหญ่ร้ายแรงเหลือเกิน ไม่มีใครทุกข์เท่าฉันแล้ว แต่พอเราได้ออกไปเจอกับผู้คนที่มีความเดือดร้อน เราก็จะพบว่าคนที่ทุกข์กว่าฉันนั้นมีมากอีกเยอะ ความทุกข์ของฉันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไป อาจจะรู้สึกโชคดีด้วยซ้ำที่ไม่ทุกข์มากมายเหมือนคนอื่นเขา เรื่องนี้ยังไม่จบ หลังจากที่ได้ฟังคุณป้าเล่าเรื่องของเธอ ให้หญิงสาวได้ฟัง หญิงสาวคนนั้นก็ร้องไห้ออกมา เธอบอกว่าเธอมีทุกอย่าง มีเงินซื้อได้หมด แต่สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ เธอไม่มีเลยสักอย่าง ที่เธอพูดว่าเธอไม่มีเลยสักอย่างที่เงินซื้อไม่ได้ เพราะว่าเธอหมายถึงความสุข ความสุขทั้งหลายนี่แหละ เงินซื้อความสุขไม่ได้ มันแค่เช่าได้เท่านั้นเอง เงินแค่เช่าความสุข แต่อะไรที่เราเช่ามาล้วนอยู่กับเราเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ไม่นานนักก็ต้องจากหรือว่าคืนเขาไป อย่างผู้หญิงคนนี้มีเงินมากมาย ความสุขก็มีชั่วคราว แต่ไม่นานความสุขก็จะจางหายไป เพราะว่าเบื่อในสิ่งที่มีอยู่ ความสุขจากวัตถุนั้น เสน่ห์ของมันก็คือเกิดขึ้นเร็ว แต่ข้อเสียก็คือจืดจางเร็ว พอหายไปแล้ว ชีวิตก็รู้สึกว่างเปล่า แต่พอได้ไปช่วยผู้อื่น ความสุขก็จะเกิดขึ้น เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง เป็นความสุขที่ได้ช่วยผู้อื่น ซึ่งต่างจากความสุขจากการเสพ ความสุขแบบนี้คนไม่เคยตระหนักว่าสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากการไปช่วยเหลือผู้อื่น เคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนที่เธอเป็นเด็กมีชีวิตลำบากมาก เรียกว่าปากกัดตีนถีบเลยก็ว่าได้ หาเงินส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือจนจบมหาวิทยาลัย เธอเก่งมากในเรื่องของการทำมาค้าขาย ขายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหวยเหล้าสินค้าแบรนด์เนม จบแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาหาเงิน เธอฉลาดมากในการหาเงินและเก็บเงิน ฐานะจึงดีขึ้นตั้งแต่อายุแค่20 กว่าๆเท่านั้น แต่มาวันหนึ่ง เธอพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอด แต่เธอก็ใจสู้ดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อรักษามะเร็ง ไม่ว่าจะฉีดคีโม ฉายแสงและผ่าตัด รวมทั้งคุมอาหารออกกำลังกาย ปรากฏว่ามะเร็งหายไป เธอก็ดีใจ ต่อมาเธอก็ตั้งตัวเองเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคมะเร็ง แนะนำใครต่อใครเรื่องการเยียวยามะเร็ง แต่ผ่านไป7 ปี ปรากฏว่ามะเร็งปอดกลับมาใหม่อีก คราวนี้หนักกว่าเดิม หมอบอกว่าเธออยู่ได้ไม่เกิน2 ปี เธอรู้สึกมีความห่อเหี่ยวหมดอาลัยตายอยาก แต่เธอก็พยายามตั้งหลักใหม่ พยายามปรับจิตปรับใจตนเอง และเปลี่ยนวิถีชีวิต โชคดีที่เธอมีเพื่อนที่ดี ความรักความใส่ใจของเพื่อนทำให้เธอนั้นเห็นคุณค่าของความรัก เธอเกิดความคิดที่จะให้ความรักและความสุขแก่ผู้อื่น เธอจึงตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นให้ดีที่สุด วันหนึ่ง เธอไปที่โรงพยาบาลและบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า เธออยากจะทำงานช่วยเหลือผู้ป่วย เขาจึงให้เธอไปทำงานเกี่ยวกับเด็กที่ป่วย หลังจากที่เธอเป็นจิตอาสาเยี่ยมเด็กป่วยไม่นาน เธอก็พบว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใจของเธอ เธอมีความสุขมาก รู้สึกมีชีวิตชีวา จึงไปเยี่ยมเด็กเป็นประจำ กลายเป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลคุ้นเคยมาก ที่อัศจรรย์ก็คือ ไม่นานนักมะเร็งที่ปอดของเธอก็หายไป เธอประหลาดใจมาก เธอไม่ได้ทำอะไรกับมะเร็งนั้นเลย เพราะว่ารู้ว่าคงจะทำอะไรมันไม่ได้แล้ว เพียงแค่คุมอาหารกินอาหารสุขภาพอย่างที่เธอเคยกินนั่นแหละ เวลาได้ผ่านไป10 ปี มะเร็งไม่ได้กลับมาอีก เธอคิดว่านี่เป็นผลจากการเป็นผู้มีจิตอาสา เธอถึงกับบอกว่าจิตอาสาคือคีโมขนานเอก คีโมหรือว่าเคมีบำบัดอะไรก็ไม่วิเศษเท่ากับการเป็นจิตอาสา หมายถึงอะไร ก็คือการไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยผู้คน ไปช่วยเหลือผู้คน อันนี้เป็นเรื่องแปลก แต่เชื่อเถอะว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดกับหลายๆคน โรคนี้เยียวยาด้วยการไปช่วยเหลือผู้อื่น อาจจะเป็นเพราะว่าการไปช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ตัวเองนั้นมีความสุข พอมีความสุขมีสารหลายตัวที่หลั่งออกมาในร่างกายของเธอ โดยเฉพาะสารสื่อประสาทเช่น โดปามีน เอนโดรฟิน เซโรโทนิน ซึ่งคงช่วยให้ภูมิคุ้มกันร่างกายของเธอนั้นดีขึ้น คนเราพอมีความสุข โดยเฉพาะความสุขจากการทำความดี ภูมิคุ้มกันร่างกายก็ดีขึ้น พอภูมิคุ้มกันร่างกายดีขึ้น มันก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง จนกระทั่งหดหายไปในที่สุด ไม่น่าเชื่อว่าการช่วยเหลือผู้อื่นกลับกลายเป็นการช่วยเหลือตนเอง แต่นี่เป็นกฎทางธรรมชาติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุข แต่ต้องเป็นการให้ด้วยเจตนาดี ให้ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ให้เพื่อที่จะเอาหวังผลประโยชน์ แต่ให้เพื่อจะให้จริงๆ ให้เพราะอยากจะช่วยเหลือเขาจริงๆ จึงทำให้จิตใจมีความสุขนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ